ยไข่ เต็มท้องเลยค่ะ โรยใส่รสดีเมื่อกี้ อือหือ จะเน้นเป็นพริกเขียวบ้านๆนะคะ อืม อือหือ
เออวันนี้ลมเย็น
อืม
ดูดิลมเนี่ย
เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกินที่ห้องเพื่อนนะคะ อยู่คนเดียวมันเหงานะคะ ไม่มีคนแย่งกินค่ะ วันนี้ก็เลยได้แมงกอกนะคะ ทอดหอมๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แมงกอกคัดไข่เลยค่ะทุกคน ทางบ้านขายโลจักบาทเนาะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ แต่ว่าราคาก็ภัตตาคารอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะทอดเสร็จก็ใส่รสดีหอมมากค่ะทุกคน เมนูต่อไปนะคะ เหมยก็จะพาตำส้มตำแบบบ้านๆนะคะ ใส่พริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกบ้านนะคะ พริกแดงใส่ลงไปนิดนึง จากนั้นก็ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ โขลกไปให้ละเอียดเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใส่เส้นมะละกอแบบสับนี่ค่ะทุกคนแบบบ้านๆเลยจะต้องสับเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ ให้เข้าให้เละนิดนึงนะคะ โอ้ยกลิ่นหอมใบมะขามตอนนี้เตะจมูกมาก จริงๆถ้าแบบบ้านๆจริงๆจะไม่ใส่มะเขือเทศ
อืมกลิ่น
หอมเนาะ
กลิ่นใบมะขามหอมมาก
แต่เหมยขอใส่ให้มันมีสีสันหน่อย
หอมใบมะขาม
มา
เนาะ
ชิมดูก่อน
อืม
อืม
อะไรไหม
นี่แหละรสชาติที่ใช่
เออ
ลืมถ่ายตอนปรุงนะคะ
เศร้าเศร้าพอแล้ว
เราก็จะใส่ผงนัวน้ำตาลนิดหน่อย
โอ้ยแต่ว่า
แล้วก็น้ำปลาร้าแค่นั้นเป็นอันเสร็จจ้า
มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยากกินส้มตำแบบบ้านๆนะคะ แบบที่แบบ ซื้อเองจะไม่ค่อยชอบนะคะ วันนี้ลองตำใส่ใบมะขามนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้แพ้ท้องก็คือไม่ค่อยอยากส้มตำเลย แต่อยากกินแนวบ้านๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแมงแคงนะคะ หรือว่าแมงมาลี ทางบ้านเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หรือว่ากิโลละเท่าไหร่ให้ทายนะคะ ทุกคนให้ทายว่าโลละเท่าไหร่ดูไข่มันดิ อุ้ยสะออนไข่มาเดี๋ยวแกะไข่ให้ดูนะคะ ไข่ทุกตัวนะคะ ทุกคนอ่ะอีฟมาใกล้ๆก็ได้ ช่วงนี้ก็คือแบบว่า กินแต่แบบนี้เลยเนาะ นี่อุ้ยไข่ เต็มท้องเลยค่ะ โรยใส่รสดีเมื่อกี้ นี่ มาพี่น้อง อืม ฟิน มันมาก <laughs> ท้องนี่อยากกินแต่อะไรแพงๆเลยใช่ไหม ทางบ้านขายโลเท่าไหร่คะแต่ว่าที่เหมยซื้อมาอันเนี้ย พันห้าพันเจ็ดแล้วจ้ะ อือหือ ที่สุด เนี่ย ไข่ทุกตัว ยิบเบิ้ง ดูดิ อืม ไข่แน่นๆเลยค่ะพี่น้อง มา อืม หิวไหม
หิว
ตากล้องหิวก็ท้องอย่าร้องนะ <laughs> มาส้มตำบ้าง
ชิมแล้วเมื่อกี้สองสามตัว
อืมอันนี้คือเป็นเส้นขูดแบบบ้านๆจริงๆนะคะ นี่ดู เส้นมันจะเป็นอย่างนี้เลยอีกมาใกล้ๆ อืม ตำใส่ใบมะขามอ่อน จะเน้นเป็นพริกเขียวบ้านๆนะคะ อืม อร่อยมาก แบบบก รสชาติที่ใฝ่ฝันเลย เชื่อไหมว่าเพื่อนอ่ะพาไปกินแบบส้มตำในร้านอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ไปแล้วบอกเพื่อนว่าเออไม่หิว ไม่เคยปฏิเสธเพื่อนเลยนะอีอีผู้การชวนหนู
อืม
ไม่เคยปฏิเสธเพื่อนเลย แต่ทีนี้มันไม่หิวจริงๆค่ะ อือหือ ชะอม
สวยๆดิ
อืม
ช่วงนี้เยอะเลยชอบ
หน้าฝนไงเยอะ ได้เยอะด้วยนะ <laughs> ไม่เหมือนช่วงก่อนนั้น โอ้ยห้าบาทอยากจะร้องไห้บ่
สิบบาทนิดเดียว
เออสิบบาทนิดเดียว ผักบ้านไหนขายห้าบาทเนาะ นี่ นี่ นี่คือเส้นขูดเลย อืม จริงๆกูก็อยากให้มึงกินพร้อมกูอยู่นะอีฟ
ใครถ่าย
<laughs> ไม่มี ดังนั้นก็คือเพื่อนถ่ายให้ก่อน แล้วค่อยกินนะคะ แล้วค่อยแบบ โซ้ยกันทีหลังนะคะ หลังกล้องเท่านั้นแหละ อือหือ อือหือ
โอ้ยวันนี้ลมเย็น
อืม
ดูเด็กลมเนี่ย
อืม มีหอยด้วย
อืม
มันคือหอยนาหรือหอยปังนะ
หอยนา
หอยนา
อืม
อืม อืม
ช่วงนี้หน้าฝนไงแล้วทีนี้ก็
อืม หอยนาลายบ่
อาจจะเออ น้ำมันไอ้นี่อยู่ในนา
เฮ้ยอร่อยว่ะ นิ่ม
อืม
มา เดี๋ยวนี้ก่อน มันมันมากใส่รสดีแล้วมันหอมๆนะทุกคน อื้อหือ ไข่มันจะมันๆนะคะ หอมๆ ไม่เหนียว เหมือนกินไข่อะไรวะ
มองไม่ถูกอะไข่มันเม็ดใหญ่มาก
เออพูดไม่ถูกมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยอะทุกคน อืม
มันหนึบหนึบแล้วเม็ดมันใหญ่อะไข่อะ
มันหนึบๆ มันๆนะคะ เนี่ย
อืม สัตว์แต่ละสัตว์ไข่ก็
อืม
รสชาติต่างกันเนาะไข่อึ่งก็อีกแบบ
ไม่แปลกที่แพงนะคะทุกคน อร่อยแล้วก็หายาก โลละพันห้าได้เนี่ย โอ้ย แพ้ท้องรอบนี้ก็คืออยากกินแต่ของแพงเลย สุดเลยทั้งอึ่งไข่ ทั้งเห็ดปวก ทั้งแมงแคงนะคะที่สั่งมา อืม ลองชิมเห็ดปวกนะ ลองชม มันมาก อืม
เคี้ยวเพลินอ่ะเนาะ
เฮ้ยเคี้ยวเพลินมากแต่อีฟแบบเพื่อนทอดได้พอดีนะคะทุกคน กรอบพอดีไม่กรอบจนเกินไปเนาะ อืม เอ๊ะอืม อืมอร่อย เรียกเพื่อนก็ไม่มากินด้วยนะตอนเนี้ย <laughs> เพื่อนบอกว่าอดทนรอก่อนเด้ออีฟเด้อ
อืม
ของแซ่บกินนานนิดหนึ่งนะคะ อย่าบอกนะว่าข้าวเช้า
ใช่
โอ้โห
อย่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วน
อืม มันเป็นอะไรที่ฟินมาก อยากกินแล้วได้กินอ่ะ เชื่อไหมว่าส้มตำแบบนี้ฉันกินตั้งแต่ สมัยเด็กน้อยอีฟที่บ้านก็คือจะตำใส่ใบมะขามอ่อน ใบมะขาม
บ้านเขาไม่เคยกิน
ใช่แล้วเขาก็จะขูดเส้นแบบเล็กๆแบบนี้เลยทุกคนตำใส่พริกเขียวนะคะอันนี้เหมยก็ใส่ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเนาะ อือหือ ผู้ใหญ่สตาร์ทรถไว้
ไม่รู้เหมือนกัน
นานแล้วนะ โอ้โหมันพอดีมาก หอมใบมะขาม ดูในเส้นมันแบบ เนี่ย อืม กี่นาทีแล้วแม่
หก
อืม
หก
หกมึงรีบๆเถอะกูหิวมาก
อืม
มึงอร่อยจริงไม่อยากหยุดเลย เพื่อนว่ากูไม่ไหวแล้วนะ กูท้องร้องนะกูจะเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วนะ <laughs> อืม โอเคทุกคน ไปกินหลังกล้องก่อนนะ ไป มา